กินกับกะเพราค่ะ หนูขอมาตั้งแต่คลิปแรกที่พี่เอา Parma ham มารีวิวเลย น้องครับ อ้ายจัดให้ <laughs> ไม่ต้องห่วง ขอมาตั้งนานพี่ก็จัดให้เด็ดๆเลย ไม่ว่าคนไทยหรือฝรั่งถ้าเข้ามาในประเทศเนี้ยเคยกิน Parma ham เอ้ย เคยกินกะเพรา <laughs> Parma ham ก็คนละประเทศ นี่กะเพราไข่ดาวของเรา นี่ฮะ น่ากินมากและแน่นอน ตัว main ของเรา Parma ham อันนี้ก็ใหญ่ไปหน่อย เนทจะทำสองแบบ อันแรกคือเอา Parma ham คลุกในซอสกะเพราแล้วก็กินกับข้าว อันที่2 Parma ham กินกับกะเพราหมูเลย ทุกคนคิดว่าไหนจะอร่อยกว่า เดี๋ยวจะได้รู้ละ อันแรกแบบคลุกกะเพรา ลองเลย เผ็ดลงคอ โอเค ซอสกะเพราเผ็ดและเค็มอยู่แล้ว Parma ham เค็ม พอกินด้วยกัน อร่อย แต่เค็มไปเว้ย 7 เต็ม 10 แล้วกัน กับกะเพราหมู โอ้ ขอให้คะแนนเลย 9 เต็ม 10 ทุกอย่างเหมือนเดิม เค็มบวกเค็ม อร่อย แต่เราว่าถ้ามีใครเอาไปทำอ่ะ ก็ทำรวมกัน แล้วก็แค่แบบไม่ต้องปรุงเรื่องความเค็มใส่กะเพรา ปรุงเรื่องเผ็ดกับใบกะเพรา แล้วก็เอาความเค็มจากมาม่า แล้วก็เอาติดอ่างแล้ว แล้วก็เอาความเค็มจาก Parma ham มันน่าจะไปได้ดี เรียบร้อยกับ EP วันนี้ <coughs> ถ้าชอบอะไรแปลกๆแนวนี้ก็ฝากกด follow ด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วกับ EP วันนี้ แล้วถ้าอยากให้ลองอะไรก็ใส่ในคอมเมนต์ได้เลยนะ เจอกัน